โอเคล้อแม่เหล็กนะครับใส่เสร็จแล้วนะครับตำแหน่ง ริมที่ล้อแม่เหล็กนะครับเยื้องมาอยู่ตรงนี้ริมข้อเหวี่ยงจะอยู่ตรงนี้ริมที่ล้อแม่เหล็กตรงขีดตรงนี้ต้องอยู่ตรงกันนะครับนี่แต่ผมกะมา แล้วเดี๋ยว มาลองติดดูกันนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่า โอเคปัญหาที่มันติดยากนั้นมันน่าจะเกิดจาก ซีลจานไฟตัวนี้นะครับ ก็ซื้อมาได้แล้วนะครับอะไรเก่าเก็บเลยนะครับตัวนี้นี่ ตั้งแต่ยุคน่าจะ เมื่อสมัย 20-30 ปีที่แล้วนะครับที่ ยังใช้อยู่สปริงหักเลยนะครับตัวนี้ แต่ เรา ยังมีสปริงตัวนี้นะครับของเดิม เราจะเอาสปริงของเดิมใส่แทนนะครับ เพราะว่าของมันเก่าแล้วนะครับมันหาได้ก็ดีแล้วนะครับเบอร์นี้ แต่มันก็เทียบของรถรุ่นใหม่ๆได้นะครับเป็นแต่มันจะบางกว่านี้นิดนึงเป็นพวกซีลสเตอร์หน้าอะไรเงี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยว ก็ใส่ไปเลยนะครับซีลจานไฟลองใส่ไปดูก่อนว่าเราเปลี่ยนซีลจานไฟไปแล้วเนี่ยมันจะหายไหมเนี่ยมันแน่นขึ้นแล้วนะครับมันหนืดขึ้นเลย ก็เดี๋ยว ประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมใส่ จานไฟนะครับ แล้วก็ไป มาลองกันดูว่ามันจะ ได้ไหมซีลนี่ต้อง ค่อยๆเคาะนะครับถ้าไม่มีแบบเคาะ ตัวนี้ผมยังไม่มีเครื่องมือสำหรับเคาะซีลจานไฟรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็น DT ที่ผมทำประจำก็จะใช้ ตัวดูดท่อนะครับดันเข้าไปอย่างนี้เราใช้ด้ามบล็อกก็ได้นะครับหรือเหล็กอะไรก็ได้นะครับ เคาะลงไปให้เสมอนะครับตัวนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเอาชุดไฟตัวนี้นะครับมาใส่เข้าไป เราจะขยับตำแหน่งใหม่นะครับตำแหน่งที่ผมหาแล้วนะครับ ที่ผมจัดให้ใหม่ว่าน่าจะลองใช้ตำแหน่งนี้ดูก่อน ก็เดี๋ยวใช้ระยะ ที่ผมหาใหม่ดูนะครับ ว่าระยะนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลอง ประกอบเสร็จแล้วก็ลองดูนะครับ ว่าเราเปลี่ยนซีลจานไฟแล้วเนี่ยแรงดูดน่าจะดีขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่ดีนี่เราก็ต้องดูกันต่อนะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นเนี้ยถ้าไม่ดีก็ต้องเช็คที่แผ่นโรตารี่อีกนะครับ มันก็จะ ลามไปถึงฝั่งคลัตช์นู้นก็เอาทีละขั้นตอนก่อนนะครับเผื่อเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆเอาตรงจุดที่ มันง่ายๆก่อน ลินให้ตรงด้วยนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไป โอเคประกอบจานไฟเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เติมน้ำมันใส่กรองก่อน นะครับ โอเคนะครับ น้ำมันพร้อม ก็เดี๋ยว เช็คดูไฟก่อน นะครับ ว่าเราประกอบไปแล้วไฟมีปัญหาอะไรไหมไฟมาไหมก่อนที่เราจะลองสตาร์ทจะได้ไม่ ไฟมานะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าแรงดูดมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับก็ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับ ผมว่าตำแหน่งไฟอาจจะยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เอามือปิดคาบูนั้นนะครับ ก็พอมี แรงดูดใช้ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองปรับ หาตำแหน่งไฟใหม่อีกทีนึงดีกว่านะครับ เพราะว่า อย่างน้อยๆลูกค้าก็บอกว่าเคยติดได้อยู่ มันก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยว ลองหาตำแหน่งไฟอีกทีนึงอาจจะเป็นที่ตำแหน่งไฟยัง ไม่ได้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาอีกทีแล้วก็ลองติดดูนะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่แผ่นโรตารี่นะครับ ว่าแผ่นโรตารี่มันรั่วหรือเปล่าทำให้แรงดูดมันน้อย แรงอัดมันน้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดจานไฟ มา ตั้งตำแหน่งใหม่นะครับ ลองหาตำแหน่งใหม่ ดูนะครับว่ามันจะใช้ตำแหน่งไหนนะครับเพราะว่าถ้าตำแหน่งไฟได้เนี่ย จากที่ผมเคยลองมาเนี่ยยังไงมันก็ต้องติดนะครับถึงมันจะ คาบูไม่ดียังไงมันก็ต้องมีเสียงบ้างนะครับ นี่มันไม่มีอาการเลยเหมือน ตำแหน่งมันไม่ได้นะครับถ้ามันมีอาการนิดๆหน่อยๆนะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค เดี๋ยว จะเริ่ม หมุนล้อแม่เหล็กใหม่เลยนะครับเริ่มหมุนล้อแม่เหล็กใหม่เลย แล้วผมก็จะขยับเพจตัวนี้ไปตำแหน่งเดิมของเดิมนะครับ ของเดิมมันเลย เริ่มต้นใหม่ก่อนดีกว่านะครับ ของเดิมที่ ใส่มานะครับแล้วก็ค่อยๆหมุน ล้อแม่เหล็กเพื่อหาตำแหน่งไฟใหม่นะครับ เพราะถ้าเราขยับเพจนี้แล้วก็เท่ากับว่า เราขยับไฟแล้วไอ้ตำแหน่งที่ผมขยับเนี่ยมันเหมือนเป็นตำแหน่งอ่อนกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้เพื่อนๆดู ของเดิมมาตำแหน่งนี้นะครับแล้วคราวนี้ผมมาใส่รูนี้ก็เท่ากับว่าไฟมันอ่อนกว่าเดิมนะครับเพราะว่าล้อแม่เหล็กหมุนทางนี้เราขยับขดลวดมานี้มันก็อ่อนกว่าเดิมนะครับ แล้วคราวนี้ ผมจะใช้รูเดิมรูตรงนี้นะครับ แล้วผมจะ ปรับมาให้สุดเลยไอ้ตัวนี้ให้มาสุดตัวนี้เลยเพื่อที่จะเอาไฟแก่นะครับเพราะว่ามองดูแล้ว เมื่อกี้เนี่ยไฟมันน่าจะอ่อนไปนะครับ มันไม่มีอาการเลย เอามาสุดแล้ว ยังใช้ร่องเลี่ยมเดิมดูก่อน แล้วถ้ามันไม่ติดเดี๋ยวผมจะ ขยับที่ล้อแม่เหล็กให้แก่ขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับหาตำแหน่งแก่ก่อนดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งไปหาตำแหน่งอ่อน เมื่อกี้นี้ผมคำนวณว่าน่าจะอ่อนแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ น่าจะไม่ใช่นะครับแต่เดี๋ยวให้เครื่องมันติดได้ก่อนแล้วก็จะมา สรุปกันนะครับ อันนี้ขันแก้วพอตึง แล้วอันนี้ลิ่มผมไม่ได้ใส่แล้วนะครับผมแกะลิ่มออกแล้วจะใช้ตำแหน่งลิ่มเดิมนะครับ เล็งให้ตำแหน่งลิ่มเดิมก่อน ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ เพราะถ้าตำแหน่งไฟมันได้เนี่ยนะครับเครื่องสองจังหวะเนี่ย ที่ผมเคยทำมาเนี่ยไม่ว่าเก่าขนาดไหนยังไงมันก็ต้องมีเสียงติดบ้างนะครับ ถ้ามันไม่มี นี่แสดงว่าตำแหน่งไฟมันไม่ได้ มันเผาไหม้น้ำมันไม่ได้นะครับ โอเคก็ เดี๋ยว มา ลุ้นกันนะครับว่าจะติดได้ไหม ลุ้นอีกรอบนึงครับน้ำมัน ในกรองยังมีอยู่นะครับ ในกรองยังมีอยู่ เดี๋ยวผมเร่งช่วยนิดนึง มันมีตำแหน่งบางตำแหน่งที่เวลากดคันสตาร์ทไปแล้วเหมือนมันทำท่าจะติดนะครับแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับ ต้องหมุน ไฟแก่นะครับ มาถูกทางแล้ว นะเนี่ย ทำท่าจะติดเนี่ย ทำท่าจะติดเนี่ยนะครับเรามาถูกทางแล้วแต่ตำแหน่งยังไม่ได้นะครับเดี๋ยว ต้องขยับใหม่อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะจานไฟออกมา ตั้งไฟใหม่นะครับเอาให้มันแก่กว่าเดิมนะครับ เพราะเมื่อกี้มันมีอาการทำท่าจะติดมีอาการทำท่าจะติดนี่แสดงว่า ใช้ได้นะครับ เราก็ต้องปรับมาแก่เรื่อยๆถ้าไม่มีทำท่าจะติดนี่แสดงว่ามันอ่อนนะครับ แต่ถ้ามันติดแล้วมันตี คันสตาร์ทกลับนี่แสดงว่ามันแก่ไปนะครับต้อง ดูหลักตัวนี้ด้วยนะครับ เราก็จะ หมุนลิ่มมาให้อยู่ตรงนี้นะครับให้ลูกสูบอัดสุด แล้วตอนนี้ ผมก็ จะลองเอาไฟแก่กว่าเดิมนะครับก็คือตรงนี้ร่องริมเดิมใช่ไหมร่องริมเดิมที่จริงมันจะตรงมาตรงนี้แต่คราวนี้ผมจะไม่เอาอย่างนั้นผมจะขยับมา ประมาณนี้ ลงมาอีกสักประมาณ45 องศาไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาประมาณ45 องศาไปเลย นี่เลยร่องริมที่ล้อแม่เหล็กมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่จริงมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับนี่ขยับมา45 องศาไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะ ติดได้ไหมนะครับ โอเคล้อแม่เหล็กนะครับใส่เสร็จแล้วนะครับตำแหน่ง ริมที่ล้อแม่เหล็กนะครับเยื้องมาอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ45 องศานะครับของเดิมที่จริงถ้าของข้อเหวี่ยงริมข้อเหวี่ยงจะอยู่ตรงนี้ริมที่ล้อแม่เหล็กตรงขีดตรงนี้ต้องอยู่ตรงกันนะครับนี่แต่ผมกะมาประมาณ45 องศานะครับ แล้วเดี๋ยว มาลองติดดูกันนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่า โอเคน้ำมันในหม้อกรองมีแล้วนะครับลองดูนะครับ ถ้ามันใช้ได้นะครับเพื่อนๆมันจะติดไม่ยากถ้าตำแหน่งตรง อ้าวใช้ได้เลยนะครับติดเลย อย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะครับติดได้แล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆติดได้แล้วนะครับตำแหน่งนี้ใช้ได้แล้วแต่แค่มันไม่มีท่อไอเสียแล้วเสียงมันดังผมก็เลยไม่อยากจะเร่งนะครับก็เลย สรุปว่าโอเคเราเจอตำแหน่งไฟที่มันติดง่ายแล้ว นะครับมัน ปัญหาที่มันติดยากนั้นมันน่าจะเกิดจากตำแหน่งไฟที่มันไม่ตรง ส่วนไอซีลจานไฟตัวนี้ที่ผมว่ามันสึกหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับทำให้แรงอัดในห้องแข้งมันรั่วนะครับ แต่เราเปลี่ยนแล้วมันก็ยังไม่ติดถ้าเราใช้ตำแหน่งเดิมแต่เนี้ยผมหาให้ใหม่แล้วได้ตำแหน่งที่ ติดง่ายแล้วนะครับมันก็จะสามารถติดง่ายแล้วคราวนี้ระบบโรตารี่วาล์วก็คงจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็น่าจะจบแล้วแต่เดี๋ยวผมก็จะต้องใส่ลิ่มจานไฟนะครับแล้วจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับใน คลิปหน้านะครับว่าเราจะ เจาะ เยื้องตำแหน่งประมาณกี่มิลนะครับเพื่อที่ใส่ลิ่มจานไฟเพราะอันเนี้ยที่ผมลองผมไม่ได้ใส่ลิ่มจานไฟนะครับ แล้วผมก็ปรับแก่กว่าเดิมนะครับมาประมาณ45องศาคือถ้าสมมุติอันนี้ร่องเดิมอยู่ตรงนี้ก็ขยับมาอยู่ตรงนี้นะครับ45องศาร่องลิ่มที่ล้อแม่เหล็กนะครับแต่ร่องลิ่มที่ข้อเหวี่ยงต้องอยู่ที่ศูนย์ใต้บนตลอดเวลานะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆนะครับที่ใช้ A100 A80 แล้วเป็น2คอยอย่างนี้อยากจะแปลง CDI ก็ใช้สูตรนี้ไปดูนะครับก็คอยหัวเทียน KR คอยสตาร์ท ของ DT 125 MX นะครับส่วนตำแหน่งจะขนาดไหนนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับก็ขอบคุณครับ